โอเค วันนี้เรามาเล่น mod ไอ้นี่กันลูกเพมีคนขอมาหรือเปล่าไม่รู้นะ
อะไร
ขอมา อะไรครับเนี่ย วันนี้เราจะมาเล่น mod Venom
Venom
แต่ต้องแปลงร่างก่อนนะ จริงๆมันจะมี 2 รูปแบบในการที่จะทำให้เป็น Venom นะ ก็คือแปลงร่างด้วย manual ก็คือมือเราเนี่ยแหละ แล้วก็ทำให้เลือดตัวเองเราน้อยนะ ถ้างั้นเรามาทำแบบ
อ่า
manual ก่อนละกัน คลิกขวานะครับ
มาอ่า
กด G แล้วก็กด N
G N
ไอ้มาแล้ว
เฮ้ย อุ้ยวิ่งเร็วด้วย ลองขอลองต่อยดิ
กดค้าง
เฮ้ยมีเด็กตามด้วย
กดค้าง กดค้าง กดค้าง
ค้างเนี่ยกดค้างเนี่ยจับอ๋อ
แล้วมันก็จะปล่อยได้
ก็
กด แล้วทำงี้
อ๋อ
หัวขาดหัวขาด
ครับ ปาไม่ได้ปาไม่ได้
ปาไม่ได้ ไม่รู้ทำไม วิ่งก็ไม่ได้นะ แบบว่าจับแล้ววิ่งก็ไม่ได้ อันนี้ผมต้องกด มันต้องใช้คีย์บอร์ดเล่นนะคุณผู้ชม
จับเลยเออเอ้ยจอยก็ได้
กด X เพื่อกิน กดจอยไม่ได้ กด X เพื่อกินหัว ก็คือฆ่า กด T เพื่อปล่อยวาง
ใช่กูไม่โอ้กระโดดไม่กระโดดไม่สูงอ่ะ
กดสูงได้ก็ใช้คีย์บอร์ด กด R
อ๋อ
แล้วกด F เอ้ย
โอ้อะไรวะ
เฮ้ย ต้องใช้คีย์บอร์ด เอ้ย ลองไปต่อยรถดิ ลูกพี่เจ้า
โดอะไรวะ
เราไปต่อยดิ
โอ้ย
ต่อยรถ
อุ้ย โดดจากรถเลย
เป็นไง
โอ้ แหว
ต่อยรถดิ ต่อยข้างๆ
เออนี่โอ้เออฉีดฉีด
มันกระโดดได้ไกลด้วยนะ ถ้ากดย้ำๆอ่ะ
โอ้โห
อู้
โอ้
เหมือนตดอ่ะ
เออว่ะเอ้ยจริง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 มึงใช้เหมือนแบบใช้ตดไปในพ่นอ่ะเอ้ย
<laughs> เหมือนตด เหมือน ลองแบบอัตโนมัติไหม ให้มันแปลงร่างอัตโนมัติ
อัตโนมัติอ่ะลองดู
ต้องออกก่อน
เออ
อันนี้เราต้องทำให้ CJ เลือดน้อยที่สุดนะ
อ่ะได้โอ้นี่ไงโจทย์เนี่ย
ลองต่อย โจทย์ต่อยโจทย์เลย
นี่ โจทย์อ่ะเอ้ยเลือดมันรี
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ร่างกายนายก็มี
เฮ้ย
Venom อย่างนั้นเหรอ CJ
ใช่ไงในมันมี Venom อยู่ในตัวไงมันเลยไม่ตายไง
เออว่ะ
ดูดิดูดิ เอ้ยมันเลยมี
นี่ไง
เฮ้ยนี่เออ ไอ้กระโดดกระโดดแล้วก็ตุ้มเลยนี่ เออ
โอ
ตายหมด้
ตายหมดเลย
ตายหมดเว้ยตายหมดเว้ยเอายกมือยกมือยกทำไมยกทำไมสู้ก็สู้ให้หมดดิให้เสียให้จบดิน่าจะมีเสียงนะตอนแบบแดกสมองอ่ะชอบอะไรเงี้ย
ใช่ มันไม่มี
เสียงแดกอ่ะ
มีแต่เสียงสิงโตเนี่ย
โอ้เสียดาย
เร
เออสิงโตเป็นสิงโต
ริ่มรำคาญแล้วจริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่เออน่าจะมีเสียงแดกนะ
<laughs> เริ่มละ มันไปเล่นไอ้นี่ไหม
โอ้ดิ
ภารกิจสักหน่อย
อ่า
มา
โอ้แบบนี้เราสบายดิ
<laughs> มีเสียงสิงโต
ยังไม่ทันไอ้นี่เลยสิงโตมาแล้ว
อยู่เดี๋ยวนี้ CJ แกจะแปลงร่างตอนไหน ไม่ฉันไม่ได้มาแปลงร่างเจ้าหน้าที่ ผมไม่ได้มาแปลงร่าง ผมแค่ขู่เฉยๆ
เฮ้เฮ้เฮ้
<laughs> มีเสียงสิงโตมา
เออ
อู้ไม่ต้องขับรถแล้วไปเลย Venom รอนานๆรอนาน
เฮ้ย ไปเลยไปเลย
เฮ้ย
โอ้ยไม่โดน
ไม่โดนวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งตามไป
เร็ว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 
<laughs> เป็น Venom ที่แบบ
เร็วเร็ว อนาถมากอ่ะ
เสียชาติเกิดอะ
เออไม่ต้องแบบอนาถมากอะอะไรวะ
ต้องมานั่งวิ่ง โอ้
จังหวะนี้แหละโอ้โหไม่โดน
ไม่โดน
จังหวะนี้แหละเออ
เอ้ย โดนมา
โดนไหมโดนไหมโดนไหม อยู่ไหนอยู่ไหนไหน
ไหนอะ เฮ้ยไม่โดนเหรอ
ไม่โดนไม่โดนโอ้โห
เกิน เกิน
โอ้โหมันต้องใช้ปืนปะ
ฮะ Venom ใช้ปืนแล้วจะมีพลังพิเศษไปเพื่ออะไรวะ
เอ้ย เอาแบบถึงคนก็เป็นรอบไง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เอ้ยรอด้วย เออ
เออ
หันมา
ทันไหม
เออนี่ไง
สวย
จับคอมันลูกพี่ต้อง
ขอจับแดก
กดเร่งก่อนกดเร่งกดเออ
ขอจับแดก เออ
นี่
เออ
ยิงกดเอ้า
เอา เอาเอาเอา
ผมกด X นะ เอ้า <laughs> ทำอะไรมันไม่ได้เหรอ
เอา แล้วมันแดกไม่ได้
ต่อยแม่งเลยต่อยแม่งเลยเออต่อยแม่งเลย
เออ
ต่อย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 อย่างเดียวว่าต่อยอย่างเดียวแล้ว
เออ เออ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 
เราถึกอยู่แล้วเราถึกอยู่แล้ว
เออ
ไหนเหลืองวะกูยังเห็นแดงอยู่เลย
มาดิ เนี่ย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 
นี่ ตายยังเฮ้ย เกินไปเปล่า มึงจะถึกกว่า Venom อีกเหรอ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เออถูกจริงเอ้ยตายแล้วสวย
เอ อ
เออ ไอดิไอดิไอดิ
ถึกเหลือเกินนะมึงเนี่ย โดนตีน Venom ซะ
เออ
นี่ไง
นี่ตีนซะ ซะนี่ซ้ำซ้ำซ้ำ
เออ มันน่าจะมีระบบแบบว่าเติมเลือดเนอะเออ
เออใช่
แบบเลือดน้อยเราก็เติมเลือดด้วยการแบบว่ากินอะกินคอกินหัวเติมเลือดน่าจะเจ๋ง
เออ จริงจริง
แต่เขาไม่ทำไม่ได้ วิ่งผ่านรถได้ไหม แบบวิ่งชนรถอะ
ผ่านฮะ
เอ้าหลบทำไมอะ
ก็ <laughs>
<laughs> ให้วิ่งชนรถเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่เด้งอยู่นะชน
ชนคนได้ไหมวะ
ไอ้ยชน เอ้า
เอาให้วิ่งให้วิ่งไม่ได้ให้โดดให้วิ่ง
เป็นไรอะไม่ได้กระโดดนะมันกระโดด มันกระโดดมันกระโดดมันโดดเองมันโดดเอง
คนแข็งกว่า
โอ้ย
Venom what the fuck
เออเหี้ยอะไรวะเนี่ย
<laughs> คนแข็งกว่า Venom เหรอ
เอ้ยมาเคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์
มึงเห็นเปล่ากูขู่ฟอฟอฟออยู่นะ
เออเห็นไหมไปกระโดดเลยด้วยกระโดดตุ้มเลย
เอ้ ย เล่นปืนเหรอ เล่นปืนอย่างนั้นเหรอนี่แดกหัวแม่ม
ดีมาอร่อยเลย
นี่ แดกหัวแม่ม เอาเพื่อนยังไง แดกหัวนะนี่แดกหัวแม่ม
นี่
นี่ต่อยเลยเฮ้ยคนไปไหนวะ
เออเฮ้ยโอ้โหปิวเลยหายไปเลย
คนหายไปเลยตดหน่อยตดปึ้ง
ตดตดตดโอ้ยเหม็นว่ะ
มีควันดำออกที่ตูดด้วยนะ
กลิ่นลอย เออเออกลิ่นโชย ลอยมาแต่ไกล
มันจะลอยไปสุดแค่ไหนวะอยากรู้
ไม่ดีเลยเลยอ่ะ
ไม่
โอ้
กดย้ำๆอยู่เนี่ย เกิน
โปโป
ถ้าลงจากที่สูง
ไม่ตายแล้วผมว่าไม่ตายอ่ะ
ลงไม่ได้
เนี่ย
จริงจังวะเนี่ย จริงจังวะเนี่ย
จากนี้เราดู
โอ้ย
เออ งี้ดิ
เฮ้
ดูดิตายเลย
ว้าวตาย
เออเอาดิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาดิเอาดิเอาดิ
สวัสดีครับ
เอาดิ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  โอ้โหมันทำมันระเบิดเลยนะ ของดีว่ะ
ได้
เออวู้ระเบิดคู่
ย้ำย้ำ
เอออะไร
ย้ำย้ำ
ยังไม่หยุดยังไม่หยุดอีก
<laughs> อ้าวสนุกไง
เออ
อุ้ยมอสทำลายล้าง บ้านะ
ใช่อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะเมื่อกี้ ไปไหนละ
เออ
ตามตาม
ทำเลย
ตามไปไหนแล้ว
เอา เอาเนี่ยโอ้ยโดนด้วย
นี่ไงโอ้โห เขาเรียกปล่อยอะไร
ปล่อยตด
ปล่อยตดปรมาณู
ใช่ปล่อยตดแล้วก็จุดไฟให้มันระเบิดอ่ะ
ตดนิวเคลียร์
อ่าตดแบบสารเคมีอะ ตดแบบไอ้เนี่ย
ตดนิวเคลียร์ตดนิวเคลียร์ไอ้น้องตดนิวเคลียร์ไอ้น้อง
ตดแบบ ตดยูเรเนียมอ่า
ตดยูเรเนียม
ใช่
เอาดี
อือหือ
มองเหรอไอ้แก อันนี้อะไร
พี่โตพี่โตพี่โต
พี่โตโอเค โอ้ย อ๋อมันทำอย่างนี้ได้ด้วยแล้วก็บุ้ม
ตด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  ไอ้ของดีว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บุ้มนี่
อือหือบนรถเลยเหรอ่ะ เกิน
บนรถเลย
รถเลยโอ้โหคารถ
นี่ไงคารถเลย
เรียกว่าคารถเลย
มอดสำหรับเด็กที่แบบ
ทำลายชัด
จะเขาเรียกว่าอะไรดิ
ๆเก็บกดมานาน
เด็กเก็บกดอะ
เออเก็บกดมานานเออ
แบบไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วตดเพิ่มตดตดตดปุ๊บปล่อยระเบิด
กูหาที่ระบาย ตูม
เออ อ้าว
What the fuck
อ้าว
ไม่ไหวแล้วตูม
ไม่ไหวแล้ว
กรีดสิกรีดสิน้องไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วตูม
เออระเบิดไปเลยด้วยเออโอ้คู่อ่ะคู่แต่คู่เลย
โอ้ยโคตรโหด
แม่แม่มึงไม่ต้องเห่าก็ได้
<laughs> ขู่
เสียงเห่ามึงแม่งเอ้ยเอาคู่คู่โอเค
ไม่ใช่เห่า เห่าแล้วมันหมาแบบ
เอามา
ห้องห้อง ห้อง
แม่
ห้อง
งเอ้ย
โอเคครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับมอดข่วยอะไรครับเนี่ย
หมดแห่
<laughs> มันจะขู่ทำไมวะกำลังบอกเลย
เออคู่บ่อยจัดเลย
รำคาญมันกลับเป็นร่างไอ้นี่ได้ป่าวะ
จริง
CJ เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า ได้ด้วยเหรอ <laughs> ได้ด้วยเหรอโอเคครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับ
เอ้ย
mod Venom ของพวกเรานะครับผมพอดีว่าเห็นมีน้องคนนึงเขาขอมาแบบ
อ่า
จริงๆนานแล้วแหละ <laughs> แต่ตอนนั้นเราเล่น
อ่ะฮะ อืม
skin ใช่ไหมมันเล่นแบบนี้ไม่ได้แต่
ใช่ มันเล่นไม่ได้ไม่มีพลัง
ใช่แล้วพอดีว่าเรามาเล่นแบบตัวละครเดียวเฮ้ยมันเล่นพลังได้
อืม เออเออเออ
นี่แหละสิ่งที่แบบพวกเราอยากลองนะครับผมก็ได้ลองแล้ว
อ่า
เดี๋ยวถ้ามี
ใช่
mod ซูเปอร์ฮีโร่อื่นก็ comment มาได้นะครับถ้าไม่มี
อือฮึ
comment เดี๋ยวพี่ไปหามาเอง ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้แล้วก็ดูมาถึงตอนนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ โอเค งั้นก็ลากันตรงนี้นะครับวัยรุ่น ไป
อ่ะขี้ออกจากตูด
สนุก ฮะ ไหน
ขี้ออกจากตูด
ฮึบฮึบ
โอ้โห โอ้โหพวกขาพังเลยโอ้